ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท.หล่มสักนะคะ กำลังจะมากินก๋วยเตี๋ยวตกหล่มตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินกัน ตอนเที่ยง ร้านนี้ก็โอเคนะคะใช้ได้อร่อย ตรงนี้ก็เป็นที่ซักผ้าสำหรับ คนเดินทางเข้ามาซักผ้าตรงนี้ได้เลยโอตาลิ อันนี้เป็นเกี๊ยวบางทรายหอยจ้อปู เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวตกหล่ม อันนี้ร้านนี้ก็เปิดมานานแล้วนะคะมีต้มยำ กะเพรารสเด็ดหมูทอด ตกหล่มส้มตำแซ่บเวอร์ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ตรงนี้เป็นอเมซอน เราหาข้าวกินตรงนี้โอ้มี ช็อกโกแลตด้วย นี่ ห้องน้ำลูกชิ้นปลาระเบิด สลากกินแบ่ง นี่อยู่ที่หล่มสักนะคะปตท.หล่มสักพ่อขุน มีชา มีวาฟเฟิลมีร้านอยู่ตรงนี้เลยเปิดทุกวัน เมนูแนะนำก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำกะเพราหมูหมูทอดกระเทียมเกี๊ยวหมูทอดทอดปีกไก่ เดี๋ยวเอาน้ำให้ น้ำแข็งฟรี โอ้ยน้ำแข็งดีอ่ะ เป็นหลอดเล็กอย่างดีเลย ฟรี เอาน้ำแข็ง อืม เมนูผัก โอ้ยน้ำแข็งฟรีด้วย มีบรรยากาศในร้านก็ชิลๆ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน เป็นร้าน อืม นี่ร้านอยู่ตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวตกหล่มโหนี่มอเตอร์ไซค์มา เพียบเลย เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำแล้วรอกินข้าว นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวตกหล่ม เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้เปิดมานานแล้ว เอาอะไร น้ำใสต้มยำ
ผมไม่เห็น
ขาว ธรรมดา
โหดว่ะ
ฮะ
โหดว่ะ
ไม่ใคร
ก็ใช่
เอาอะไรอ่ะมี
ไม่มันมีอะไร ข้าวข้าวผัดอะไร
มีข้าวกะเพรา
กะเพราอะไร
หมูหมูสับมีหมดอะกะเพราหมึกอะไรแล้วข้าวผัด
กะเพราหมึกด้วยไหม
กะเพราปลาหมึกใช่ไหม
เออ มีไหม
กะเพราปลาหมึกหมูหมักไม่มีไม่มีปลาหมึกมีแต่หมูหมักหมูสับ
หมูกรอบมีไหม
แล้วก็ลูกชิ้นหมูกรอบไม่มี
มีกะเพราอะไรอีก
มีแต่หมูกับปลามีแต่หมูกับมีแต่หมูหมูสับ ลูกชิ้น
เอา เอากะเพราหมูสับดีกว่า
ไข่เจียวกะเพราหมูสับ
เออ
แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวอะไรต้มยำ
แล้วก็เหลาดีกว่า แม่ก๋วยเตี๋ยวอะ
เกาเหลาใช่ไหม
ต้มยำมีไหม
เกาเหลาต้มยำหนึ่งใช่ไหม
เออ
แล้วก็กะเพราหมูสับหนึ่งนะ
อะไรนะ
มีกะเพราไก่กะเพราหมูสับ
กะเพรา
มีไก่กับหมูสับ
เอาหมูสับดีกว่า
เอาหมูสับหนึ่ง
แล้วมีอะไรอีกไหม
มีส้มตำมีน้ำเก๊กฮวยน้ำปอเปี๊ยะปีกไก่ทอด
ไม่เอาอ่ะ
ยำหมูยอไข่ดาว แค่นี้ใช่ไหม
อืมแค่นี้ แล้วไปกินอะไรสั่งเลย
กินก๋วยเตี๋ยว
อ่าสั่งเลย
สามอย่าง
ชำระชำระเงิน
ต้อง ชำระเงิน เออมีไอติมด้วยนะ มีไอติมด้วย อ่าคนใส่ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว มาแล้ว เวฟเฟิลก็น่ากิน โอ้โหถ้วยใหญ่มากเลยอ่ะ ของตั้มเกาเหลาต้มยำใช่ไหม จุใจมาก เกาเหลา ร้อนๆ อร่อยมาก กินเรียบร้อยแล้ว ร้อยสี่สิบบาทเอาอะไรสั่งเลยสั่งเลย ตอนนี้มีไอติมขาย แวฟเฟิลแวฟเฟิลแวฟเฟิล เอาไส้อะไร
ไส้เผือกอันนึง
อ่าอีกอันนึงเอาอะไรไม่เอานะไม่เอา
จะอะไร เอาเอากับไส้ฝอยทอง
อืม ไปไหน
เอาไหมครับมาแล้ว
เอาเผือกกับฝอยทองค่ะ
เพื่อ อย่างละชิ้นครับ
เอาสแกนตรงไหนอ๋อสแกนตรงนี้ เอาฝากหน่อยได้ไหม
เอาช็อกโกแลตสองดั้งเดิมหนึ่ง
อยู่หน้าร้านเลย เออไม่เห็น ซื้อห้าชิ้นแถมหนึ่งชิ้น
แล้วก็เยอะแม่เลย
วาฟเฟิล
เว่นนั่นแหละ
วาฟเฟิล for you เบลเยียม ห้าแถมหนึ่ง นี่บรรยากาศ ปั๊มพ่อขุน มีของขายมีเสื้อผ้าขาย ข้างหน้าเป็นเซเว่น
เดินผ่านตามตลาด
ผลไม้
ที่
ชิคกี้วาวโอ้มีหมีชิคกี้วาวด้วย เออน่ากินอ่ะ ชิคกี้วาวน่ากิน มีของฝาก ของฝากไร่กำนันจิน นี่นะ มีบ้างแต่ก่อนน่าจะเป็นที่ส่ง มีรองเท้าขาย ต่างๆหมูปิ้งนมสด น่าสนใจ ไส้กรอก ตรงนู้นเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ สุดท้ายไก่ทอดหาดใหญ่ ของขายเยอะมาก ของกินนะ นี่ ก็มีตู้กดตังค์อยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นเซเว่น เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่รถ ของเพียบนะคะที่นี่ ถ้าเป็นสถานีจอดกินจอดพักได้เลย ไส้กรอกแม่สุดใจไส้กรอก ตังตังข้าวเหนียวหมูปิ้งนมสด มีร้านรองเท้าเติมสุข แล้วก็เป็นของฝาก ของฝากของฝากของเพชรบูรณ์ นี่ไร่กำนันจินชิคกี้วาวก็มี มีไฟฉี่ ผลไม้เสื้อผ้า แล้วก็เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวตกหล่ม ตรงนั้นก็เป็นอเมซอน แล้วก็ซื้อวาฟเฟิลไปกิน ได้วาฟเฟิล เกี๊ยวก็มีอเมซอนมีแหนมเอ้ย มีแหนมเนืองขายด้วยนะ ร้านมีแหนมเนืองขายด้วย ไก่ทอดหาดใหญ่ลูกชิ้นระเบิดถั่วต้ม พื้นที่การเกษตรห้องน้ำอเมซอน ที่ซักผ้า ครบครัน พร้อมจบที่เดียวเสื้อผ้าแม็กยิน นี่นะคะ มีที่ชาร์จ ที่ชาร์จรถไฟฟ้าพร้อม ครบครันของกินสถานีจอดพักผ่อน ก่อนเที่ยวเพชรบูรณ์ทับเบิกเขาค้อ มาแวะได้ปั๊มนี้ปตท.พ่อขุนผาเมือง โอเค